เอาไปสรรสร้างความ
อันนี้เฟสไม่น้องเหรอเฟสไม่น้องเหรอ
เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน
เพราะเรามันในสัญญา
ไหนพี่ออสไม่เห็นเลยพี่ออส
แผ่นดิน ไม่ฟังกายจะทุกข์จะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้วันวา ร้อยลำดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา นี่คือสัญญาของผู้หญิงทุกคนเลย โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
ได้
ไม่ ฝากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้วันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ไม่ใช่มาเมืองเนี่ย
ขอบคุณครับสำหรับแขกทุกคน วันนี้เป็นงานเลี้ยงของเลี้ยงส่งของน้องสากล ขอเชิญพิชาติ ยังมี พิชาติครับพิชาติ
วาดต้นไม้เนี่ย
มีผู้อาวุโส